ปัจจัยที่ทำให้หนังเจ๊งมันมีหลายปัจจัยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของหนังที่ห่วยปากต่อปาก เวลาในการฉายที่แย่ไปชนกับเรื่องอื่น หรือปัจจัยที่สำคัญมากๆอีกปัจจัยหนึ่งเลยนะฮะ คือการที่หนังนะครับมีให้ดูในโลกอินเทอร์เน็ตทั้งที่มันยังไม่ได้เข้าโรง วันนี้แหละครับเราจะมาคุยเรื่องนี้กัน JZB Studio Presents หลุดก่อนฉาย ตอนนี้ JZB ได้เปิดระบบ Member เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยจะมีทั้งหมด สอง tier ทั้ง สอง tier นี้นะครับจะได้รับสิทธิ์ในการรับชมคลิป JZB ก่อนใคร รวมไปถึงจะมีคลิปสุด Exclusive ที่ลงให้กับ Member โดยเฉพาะนะครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว JZB ได้นะครับ ด้วยการกด Join Member ช่อง JZB ครับผม Star Wars Episode สาม ฮะ เป็นหนังไซไฟภาคต่อที่เป็นจุดเชื่อมไปยังไตรภาค สี่ถึงหก กำกับงานสร้างโดยจอร์จลูคัสเช่นเดิมฮะ Star Wars สาม นะครับ ได้รับการยกย่องอย่างมากในส่วนของเนื้อเรื่องที่เข้มข้น และการขมวดปมต่างๆ รวมไปถึงโยงเข้าภาค A New Hope ได้อย่างยอดเยี่ยม ไหนจะฉากดวลดาบ lightsaber นะฮะ ระหว่างอนาคินและโอบิวันที่ตื่นตาตื่นใจ มันยังเป็นหนึ่งในฉากดวลดาบที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลของแฟรนไชส์ Star Wars ครับ ทีนี้เราย้อนไปในปี สองพันห้า กันครับ ก่อนที่อีกไม่กี่ชั่วโมง Star Wars Episode สาม จะเข้าฉายนะฮะ คุณกำลังต่อคิวเพื่อดูรอบแรกของหนัง อยู่ดีๆ แม่งมีรายงานเข้ามาว่า ตัวหนังถูกอัปโหลดลงบนอินเทอร์เน็ต และตอนนี้มียอดคนโหลดเถื่อนไปถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ครั้งครับ แน่นอนครับว่าค่ายหนังไม่อยู่เฉย เกิดการฟ้องร้องกันในที่สุด โดยคดีนี้มันไปจบที่ตัวนายมาร์คคล็อกกลินต้องติดคุกเป็นเวลา สาม ปีครับ มาร์คแกให้การสารภาพกับศาลนะครับว่า กูเนี่ยแหละไปขโมยไฟล์หนังจากกองถ่ายก่อนปล่อยออนไลน์ แม้ Star Wars ภาค สาม จะมีการหลุดบนโลกออนไลน์นะฮะ แต่มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อรายได้ของหนังเลยครับ ตัวหนังสามารถทำกำไรทั่วโลกได้ถึง แปดร้อย กว่าล้านจากทุนสร้างเพียง หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านเท่านั้น American Gangster นะครับ เป็นหนังที่สร้างและดัดแปลงจากเรื่องจริง กำกับโดย Ridley Scott เล่าเรื่องราวของเจ้าพ่อค้ายาในยุค เจ็ดสิบ ผู้มีนามว่าแฟรงค์ลูคัสครับ พี่แฟรงค์แกจะนำแป้งจากประเทศไทยนะครับไปลักลอบขายในอเมริกา โดยแกใช้ชื่อแบรนด์แป้งของตัวเองว่า Blue Magic ตัวสินค้าของแกนะครับก็ราคาไม่แพงเรียกว่าถูกพอๆกับบ้านเราในตอนนี้เลยฮะ แต่อะไรที่มันผิดกฎหมายย่อมอยู่ได้ไม่นานครับ เมื่อทางการได้ส่งริชชี่โรเบิร์ตนะครับสายสืบตำรวจใจซื่อฝีมือดี มาทลายขบวนการค้ายาเสพติดของแฟรงค์ครับ และหนังเรื่องนี้ก็หลุดฉายในโลกออนไลน์ถึง สาม สัปดาห์ก่อนวันเข้าฉายจริงครับ โดยทุนสร้างสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ แต่กลับทำกำไรอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญครับ หักค่าโปรโมทค่าจ่ายคืนโรงหนังยังไงก็เจ๊งครับ โอ้ยขาจมูกถึงอย่างนั้นนะครับ ตัวหนังก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์เป็นการปลอบใจครับ The Hurt Locker นะครับ คือภาพยนตร์แนวสงครามดราม่า ตัวหนังเล่าถึงหน่วยกู้ระเบิดในสงครามอิรัก ซึ่งทำหน้าที่กู้ระเบิดตามจุดที่ต้องสงสัยต่างๆครับนำโดยจ่าสิบเอกวิลเลียมเจมส์ที่มีนิสัยเลือดร้อนและไม่ฟังใคร เจมส์มักจะปฏิบัติภารกิจตามใจตนเอง ไองานกู้ระเบิดมันก็เป็นงานที่อันตรายนะฮะทำให้ลูกทีมคนอื่นๆไม่พอใจพี่เจมส์เท่าไหร่นัก นี่เป็นหนังอีกเรื่องที่สนุกและลุ้นระทึกไปกับการได้เห็นตัวละครครับว่าจะถูกระเบิดตายห่าหรือไม่ หนังยังนำเสนอเรื่องจริงที่เวลาคนเราอยู่ในความตึงเครียดนะครับ เรามักขาดสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆ น่าเสียดายครับที่รายได้ของหนังไม่ตรงตามเป้าเท่าไหร่ อาจเพราะตัวหนังมันหลุดในโลกออนไลน์ถึง ห้า เดือนเลยครับ ก่อนหนังจริงเข้าฉาย และ The Hurt Locker ยังเป็นหนังที่มีการฟ้องร้องเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์มากถึง สิบ คดีครับ หรือรายได้ของหนังจริงๆ ไม่ได้มาจากการฉายโรงวะ แต่มาจากการฟ้องคดี Super Eight นะครับ เป็นหนังไซไฟแฟนตาซีที่เรื่องราวจะเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หลังจากที่กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้ปิดล้อมพื้นที่ส่วนหนึ่งที่เรียกว่า Area ห้าสิบเอ็ด วัตถุพยานทุกอย่างที่พบเห็นในพื้นที่นั้นนะครับ ได้ถูกส่งไปเก็บอย่างแน่นหนาในฐานทัพที่รัฐโอไฮโอ ทว่าได้เกิดอุบัติเหตุกับขบวนรถไฟที่ขนวัตถุเหล่านั้นเมื่อรถไฟตกรางทำให้มีบางอย่างหลบหนีออกจากตู้รถไฟมาได้ เด็กๆกลุ่มหนึ่งที่กำลังลองถ่ายหนังด้วยกล้อง Super Eight ก็บังเอิญจับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ได้ครับ ก่อนที่เจ้าสิ่งนั้นจะก่อให้เกิดเรื่องราวอันน่าสะพรึงกับผู้คนทั่วโลกครับ แม้ Super Eight นะครับจะหลุดและถูกปล่อยในโลกออนไลน์ก่อนหนังเข้าฉายจริง แต่มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อภาพรวมทั้งหมดของหนังเลยครับ นอกจากจะประสบความสำเร็จในด้านรายได้ รวมไปถึงเสียงชื่นชมจากคนดูแล้วนะครับ ตัวหนังยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับซีรีส์ของ Netflix อย่างเรื่อง Stranger Things อีกด้วยแอนนี่ครับ เป็นภาพยนตร์แนว musical ที่สร้างจากนิยายดัดแปลงของละครบรอดเวย์ครับ เล่าเรื่องราวของแอนนี่เด็กกำพร้าที่ได้ไปพบเจอกับตัวละครที่ชื่อสแต็ก โดยสแต็กเขาเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองนิวยอร์กครับ พี่แต็กแกก็เลยรับแอนนี่มาอุปถัมภ์เป็นลูกเลี้ยงครับ แอนนี่ไม่ใช่หนังที่จะถูกใจคนดูได้ทุกคนครับสำหรับเด็กๆที่ดูเรื่องนี้จะสนุกแต่ผู้ใหญ่ที่ดูจะหน้าบูดและอุทานหนังเหี้ยอะไรวะเนี่ยก่อนหน้านี้ที่ผมพูดมานะครับคุณจะเห็นว่าบางเรื่องที่หลุดในโลกออนไลน์มันส่งผลกระทบต่อรายได้ของหนังอย่างมาก ยิ่งถ้าเกิดว่าไอ้ที่หลุดออกมาคือคุณภาพห่วยในวันที่ฉายจริงใครมันจะไปดูล่ะครับและเรื่องแอนนี่มันหลุดก่อนฉายถึงสามสัปดาห์เลยนะฮะกลายเป็นหนังเจ๊งอีกเรื่องของค่าย Sony Picture เคราะห์ซ้ำกรรมซ้ำจริงๆกับ Sony ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ของทางค่ายที่หลุดนะครับยังมีเรื่อง Fury ด้วยครับ Fury คือภาพยนตร์แอคชั่นสุดมันที่กำกับโดยเดวิดเอเยอร์เล่าเรื่องราวในช่วงสุดท้ายของสงครามโลกครั้งที่สองในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อกองกำลังพันธมิตรของอเมริกาพยายามบุกเข้าไปในเมืองเบอร์ลินของเยอรมันแต่ก็ต้องเจอกับการป้องกันที่แน่นหนาจนไม่สามารถทะลวงเข้าไปได้ทำให้วอร์แดดี้จ่าสิบเอกของกองทัพกับลูกทีมอีกสี่คนต้องขับรถถังประจันบานนามว่าฟิวรี่ทำภารกิจบุกตะลุยฝ่ากองทัพนาซีเข้าไปในใจกลางจุดยุทธศาสตร์ฟิวรี่เป็นหนังที่ประสบความสำเร็จอย่างมากครับในด้านรายได้และทางค่ายโซนี่ก็เชื่อว่าหนังจะสามารถทำกำไรได้มากกว่านี้อีกครับถ้าตัวหนังไม่หลุดในโลกออนไลน์ก่อนฉายโรงจริงทางโฆษกของโซนี่ได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถือเป็นเรื่องของอาชญากรรมที่สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงให้กับบริษัทนอกจากนี้ทางเว็บไซต์ Excepio นะฮะโอ้โหนี่ชื่อเว็บหรือคาถาในแฮร์รี่พอตเตอร์วะเนี่ยเขาได้สรุปด้วยนะครับว่าตอนที่ฟิวรี่หลุดออกมาเนี่ยมีคนไปดาวน์โหลดเรื่องนี้ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านครั้งเลยครับ The Revenant นะครับเป็นหนังที่ผมอวยอยู่บ่อยครั้งในช่องนะว่าคุณต้องดูมันสักครั้งในชีวิตหนังเรื่องนี้สร้างและดัดแปลงจากเรื่องจริงของชายที่ชื่อฮิวกลาสครับชายผู้โดนหักหลังและถูกปล่อยทิ้งให้ตายฮิวต้องเจอกับช่วงเวลาสุดทรหดจากสภาพแวดล้อมที่พร้อมฆ่าเขาได้ทุกเมื่อนี่เป็นหนังที่บทสนทนาน้อยมากๆครับตัวหนังจะเน้นไปที่การกระทำของตัวละครและบรรยากาศของเรื่องแทนทำให้เรานะครับต้องลุ้นเอาใจช่วยฮิวกลาสอยู่เสมอสำหรับเรื่องนี้แล้วมันก็มีหลุดออนไลน์ก่อนฉายจริงเหมือนกันครับคนที่ปล่อยหลุดนะครับมีชื่อว่าคลายมอริอาตี้ซึ่งตัวไฟล์ที่เขาปล่อยนะครับมียอดดาวน์โหลดถึงหนึ่งล้านครั้งเลยฮะไม่มีข้อมูลนะครับว่าชะตากรรมของคลายจบแบบไหนแต่แหล่งข่าวที่ผมไปค้นมาเนี่ยเขาบอกว่าคลายแกโดนค่ายหนังเอาเรื่องแบบถึงที่สุดเลยฮะถึงแม้ว่าตัวหนังจะหลุดก่อนฉายแต่มันก็ไม่มีอะไรที่มาหยุดความแรงของหนังเรื่องนี้ได้เลยครับตัวหนังทำกำไรได้เยอะพอสมควรไหนจะเสียงชื่นชมจากคนดูและนักวิจารณ์ที่มากกว่าเสียงด่าที่สำคัญชาวอินเทอร์เน็ตในตอนนั้นต่างก็พากันพูดถึงแต่ลีโอนาร์โดที่สามารถคว้ารางวัลออสการ์มาได้จากการแสดงบทฮิวกาสส่วนใหญ่เวลามีไฟล์หนังหลุดบนโลกออนไลน์นะครับค่ายหนังมักจะ take act ไม่ฟ้องก็ไล่ลบทันทีนะฮะแต่มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งครับที่หลุดออกมาแล้วค่ายดันเห็นดีเห็นงามครับกับเรื่อง Deadpool ต้องเล่าย้อนที่มาที่ไปก่อนครับ Deadpool ที่เป็นคนแสดงปรากฏตัวครั้งแรกใน X-Men Origin Wolverine คนที่รับบท Deadpool ก็คือไรอันเรโนครับแม้ว่าบทของเขาในภาคกำเนิด Wolverine จะไม่ถูกใจแฟนคลับรวมไปถึงไรอันที่แสดงตัวนี้ก็ตามแต่ไรอันแกไม่ยอมแพ้ครับแกเชื่อว่าแกสามารถทำบท Deadpool ให้ดีกว่าใน Origin Wolverine ได้พี่ไรอันเลยอยากจะทำหนังเดี่ยวของตัวละครนี้ฮะซึ่งทาง Fox ไม่อนุมัติให้ทำครับด้วยความที่ Deadpool มันต้องเป็นหนังเรท R รวมไปถึงไอตัวละครนี้ในภาคกำเนิด Wolverine มันก็ถูกพูดถึงไปในทางลบซะส่วนใหญ่ค่ายเลยขาดความมั่นใจที่จะกล้าลงทุนสร้าง Deadpool ครับจนกระทั่งตอนปี สอ องพันสิบสี่ ครับ มีไฟล์คลิป footage Deadpool ที่แสดงโดยไรอันเรโนปล่อยออกมาทางอินเทอร์เน็ตครับ หลังจากที่ไฟล์นั้นถูกอัปโหลดลงก็มีผู้คนเข้าไปดูอย่างล้นหลาม จนค่าย Fox เปลี่ยนทัศนคติกับ Deadpool ใหม่เลยฮะ ไฟเขียวให้ไรอันทำหนังเรื่องนี้ได้ ก็ถือว่าค่ายคิดถูกแล้วนะ ที่เลือกผลักดัน Deadpool เพราะในช่วงก่อนที่ Fox จะตกเป็นของดิสนีย์นะครับ Deadpool แม่งคือหนังฮีโร่ที่แบกค่าย Fox เลยครับ ในขณะที่หนังแนวนี้ของค่ายกลับถดถอยลง ทีนี้คุณผู้ชมครับ อยากทราบไหมครับว่าไอ้ footage ของ Deadpool มันหลุดมาได้ไง คนที่ปล่อยหลุดก็คือตาไรอันเรโนนี่แหละฮะ ไม่ใช่คนอื่นเลย โดยไรอันได้เปิดเผยเรื่องนี้กับสื่อ Vanity Fair นะครับ ระหว่างโปรโมท Deadpool and Wolverine ครับว่ากูเองนี่แหละที่ปล่อยไฟล์ กรณีของไรอันมันดีตรงที่ว่าไอตัวหลุดนะครับ มันเป็นเพียงแค่ footage ทดลองเท่านั้นไม่ใช่ฟุตจากหนังจริง แต่หนังฮีโร่เรื่องต่อไปที่หลุดมานะครับมันคือของจริงเลยกับ Avenger Endgame บทสรุปของมหากาพย์ศึกธานอสอันยิ่งใหญ่กับ Avenger Endgame ที่ทุกวันนี้ครับ หลายคนก็ยังยกให้เรื่องนี้คือหนังมาเวลที่ดีที่สุดที่เคยสร้างมา คุณผู้ชมครับ ด้วยความที่ Endgame มันเป็นหนังฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่และหลายคนรอคอย น่าเห็นใจบางคนครับ ที่รอดูเรื่องนี้ในโรง แต่กลับต้องไปเจอสปอยแบบไม่ได้ตั้งใจ กูนี่แหละไอสัตว์ เพราะมันมีคนเหี้ยบางคนครับ ดันแชร์ไอ้ฟุตที่หลุดบนโลกอินเทอร์เน็ต เฮ้ย ก่อนที่ Endgame จะเข้าฉายได้ ห้า วันนะครับ มี footage หนึ่งที่เปิดเผยเนื้อหาสำคัญของหนังเป็นเวลา ห้า นาที หลุดออกมาว่อนทางอินเทอร์เน็ตฮะ หลังจากที่หลุดออกมาได้แป๊บๆ Marvel Studio ก็ทำการไล่ลบคลิปเหล่านั้นออกโดยไว แต่มันก็ไม่สามารถทำได้หมดครับ เพราะมันมีบางคนฮะที่เซฟคลิปไว้แล้วไปแชร์ต่อ สิ่งที่ Marvel ทำได้คือขอร้องอย่าแชร์ต่อคลิปดังกล่าว เพราะจะทำให้คนที่ยังไม่ได้ดูหนังจริง พอไปดูแล้วเขาจะไม่อิน รวมไปถึงท่านประธาน เอ็ม ซี ยู อย่างเควินไฟกี้นะฮะ ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยครับว่า ผมไม่ปลื้มเลย มันไม่เจ๋ง มันไม่ได้สนุก ทั้งหมดนี้ก็คือหนังที่หลุดก่อนฉายจริง อยากจะบอกว่าไอ้หนังที่มันหลุดออกมาก่อนฉายจริง หรือหนังที่มันเพิ่งเข้าโรงแต่มีให้ดูแล้วทางอินเทอร์เน็ตมันมีมาเรื่อยๆนะครับ พวกปล่อยเถื่อน แล้วก็ยังมีคนอีกจำนวนเยอะนะครับที่เลือกที่จะดูแบบเถื่อน เพราะมองว่าก็ฉันเสียค่าเน็ตทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ดู อยากให้ลองเปลี่ยน mindset ดูนะครับ หนังสักเรื่องเนี่ยเวลาทำมันต้องใช้การลงทุนนะครับ การที่เราไปดูเถื่อนเนี่ยนั่นเท่ากับว่าเราไม่ได้จ่ายเงินหรือสนับสนุนให้กับเจ้าของหนังเลย อย่างไรก็ตามครับ ขอชื่นชมบางคนที่เคยดูเถื่อน แล้วเปลี่ยนไปสนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์ คุณคือบุคคลที่มีคุณภาพครับ ส่วนเรื่องสปอยเนี่ยมันก็จะมี แบ่งออกมาเป็นสองประเภทนะฮะ ประเภทแรกก็คือ ก็กูอยากสปอยทำไมกูเฉยๆ เออหรือถ้าใครจะมาสปอยอะไรให้กูฟังกูก็ไม่เป็นไรกูไปดูกูก็จะรู้สึกแบบไม่ได้อะไรขนาดนั้น กับประเภทที่สองคือไอ้เหี้ยไม่เอากูไม่เอาสปอยอย่าสปอยดิกูจะรอดูจริงสำหรับคนที่ชอบสปอยนะครับคุณต้องให้ความ respect คนที่ไม่ชอบฟังสปอยด้วยนะครับอย่ายึดติเอาตัวคุณเป็นที่ตั้ง บางคนแม่งเอาเรื่องที่ไปรับรู้มาเนี่ยสปอยให้คนอื่นฟังอย่างสนุกสนาน หรือโพสต์คลิปสปอยฉากจบฉาก peak ๆนู่นนี่นั่น โดยที่ไม่ได้นึกถึงคนที่ไม่ได้อยากเห็นสปอยนั้นเลยนะครับที่น่าเศร้าคือไอ้คนที่โพสต์สปอยอ่ะแม่งไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะฮะออกไปทางขำๆสนุกสนานด้วยซ้ำมันไม่ได้ทำให้คุณดูเท่แต่แม่งโคตรไร้มารยาทโอเคครับถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง JZB กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ JZB
Now I'm in the game, I was on the bench. On the bench. First I was renting, now I'm collecting rent. Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the back like here I go again.